สถานะให้เรียกว่าอะไรดีเอ่ย
ถามเขาเลยดีกว่าใช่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 
แฟนไหมหรือยังไง
그 지 금 찰리랑은 어떻게 불러야 되는지 막 여자친구 남자친구인지 아니면 연애 사이인지
ถามเขาได้เลย
เหมือนแน็ก
ตลกดีตลกดี
썸 사이인
รอยยิ้ม
ฮะ
지
เหมือนแน็กรอยยิ้ม
ไม่รอยยิ้ม
가미님이 좀 답변 드렸으면 좋겠다고 하요.
อ๋อ ได้
แน็กเขิน
찰리 뭐래요?
สบาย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 
พี่แน็กเขาถามว่ากามินถามว่าพี่แน็กจะตอบว่าอะไรอะคะ
ไม่ผมไม่รู้ผมตอบมาตลอดอยู่แล้วทุกคนก็เห็นใช่ป่ะ
ตอบว่าอะไรคะตอบว่าอะไรตอบไปอีกครั้ง
ตอบว่าอะไรคะตอบว่า
ไม่ตอบซ้ำแล้วผมตอบบ่อยๆอยู่
หนึ่ง
찰 리는 계 속
ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วเอาให้เขาตอบให้เขาตอบบ้าง
답 을 했다 고 계속 말한다 고.
ผมไม่ได้ชอบหวานแหววอยู่แล้วแต่ก็คือให้เกียรติที่สุดเท่าที่ทำได้
저는 아마 제가 뭐 저를 아시는 분들은 아시겠지만 어쩌면 찰리보다 제가 더 표현을 많이 할 거예요. 저의 표현은 가식이 아닙니다.
ก็คนที่รู้จักกามินดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่าที่กามินแสดงออกไปอะค่ะมันเป็นความจริงว่าเขาแสดงยังไงกับพี่แน็กอยู่
แต่ว่าพี่แน็กอะพูดออกสื่อบ่อยมากว่าเป็นแฟน
그리고 찰리는 공개적으로 연애 사이라고 계속 말하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하세요?
그럼요, 제 boyfriend. 띠락.
วันพอวันพอ
한 번 더, 한 번 더.
띠락.
ไม่เกิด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  ตลกดี
แน็กเหมือนรอคำนี้มานานใช่ไหม
ไม่ผมต้องบอกว่า แป๊บนึงขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยแกล้งทำเป็นตกใจ
ไม่จริงๆแล้วเขาเคยพูดคำนี้กับเราไหมหลัง
จริงๆเนี่ยมันมีทั้งพูดเล่นพูดอะไรจนบางทีก็คนก็สับสนเหมือนกันผมเลยไม่ค่อยอยากวนให้คนงงหรืออะไรเพราะว่าจริงๆเราเห็นเนี่ยเขาก็บางคำพูดที่ว่าพูดเล่นพูดจริงมาตั้งแต่แรกๆที่ใครเห็นนะแล้วก็เวลาสัมภาษณ์สดทีก็จะมีปัญหาทีผมก็เลยเนี่ยวันนี้ <laughs> จัดการให้เขาพูดดีกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกาศเป็นคู่รักกันครั้งแรกเนาะเป็นที่รักกันครั้งแรกเนาะ
ใช่ใช่ก็ดีส่วนผมก็ยังอยู่ในหลักความจริงอยู่ว่าวันนี้มันดูมีความสุขนะครับผมตัวผมก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างดีสุดแต่ว่าสุดท้ายเรายังอยู่ ในบนโลกความจริงในชีวิตความจริงอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันตามไปผมว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตรักที่ ได้ทุกคนมาติดตามก็เป็นอะไรที่น่ารักดีไปให้เขาฟังกัน
가 민님한
แฟนหรือที่รัก
ผมไม่สอนผมไม่ใช่คน
테 태국 어 를 무슨 말로 가르치고 싶 은 지
อะไรจะเรียกอะไรก็เรียกจะเรียกไอ้แน็กอะไรก็ได้ผมเฉยๆหมดเลยก็คือแค่ขอให้น่ารักกับทุกคนที่มาวันนี้ขอให้น่ารักกับทุกคนที่ยังให้โอกาสเราอยู่เพราะต้องบอกว่าคู่รักของเราเนี่ยคู่ผมเนี่ยเป็นคู่ที่ ที่บางคนเนี่ยดูเนี่ยเขามองมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากแล้วมันเข้าไปกวนชีวิตใครหลายคนมาก มันไปเด้งข่าวอยู่ตรงนู้นบางทีผมเข้าใจมันน่ารำคาญมากไปเด้งใน Facebook ไปเด้งใน IG คนหลายคนเพื่อนผมไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าก็มีคนอีกกลุ่มนึงที่แบบให้โอกาสเราอะผมอยากเน้นเรื่องว่าให้เขาน่ารักน่ารักกับคนที่ให้โอกาสเขาให้เขาได้มาอยู่จุดนี้ให้เขาได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับผม
가끔 이제 찰리가 <laughs> My Love이라고 부를 때가 있는데 듣기 좋은 것 같아요.
ก็บางครั้งจะมีบางครั้งที่พี่แน็กเรียกกามินว่า my love อะค่ะเขาก็รู้สึกว่าอันนั้นน่าจะโอเคเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ เรียกนานแล้วเรียกนาน
เรียกตอนนี้ได้ไหมคะ
ไม่แต่ว่าถ้าจะเรียกคือจะเรียกแบบชีวิตจริงนะผมต้องบอกว่าข้างหลังผมจะเรียกแบบ my love my love ผมจะอาจจะไม่ได้สวีทหรือแบบว่ามันเรียกแบบมุ้งมิ้งมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตามใจใครเพราะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นภาพเหมือนที่แบบทุกคู่ที่แบบใครทำอะไรแล้วเราต้องมาตามมันเรียกแบบเอ๊ะที่เราเนี่ยคือผมจะเรียก
솔 직한 모습 으 로 부르고 싶다고
my love my love ของผมเป็นปกติอยู่แล้ว
일부 러 막 보여주는 식으로 하고 싶다고.
ใช่ใช่ก็คือก็ บางทีก็จะเรียกกามินด้วยเวลาถ้าหลังกล้องต้องบอกว่าผมจะเป็นคนที่เสียงต่ำมากนะแล้วเวลาเรียกก็คือจะเป็นสองอย่างที่เรียกคือกามินกามินกับ my love my love จะมีประมาณนี้แหละใช่ใช่ มีความสุขมากผมมีความสุขมากมีความสุขจริงก็หลายคนได้เห็นผมแบบยิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็ยังแบบอยู่ให้กำลังใจกันอะไรเป็นอะไรที่น่ารักมากต้องบอกว่าเรื่องผมเนี่ยคนยังอยู่กันมาถึง 3-4 เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะเพราะว่าคนจะหายไปเลยเนี่ยผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยเพราะว่าหลายคนที่เขาติดตามเราตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนเป็นกำลังใจส่งให้เราขึ้นเรือไป ไปพอวันนึงมันประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจดีแล้วแบบความรักมันก็เป็นอะไรที่พัฒนามากขึ้นทุกคนก็อาจจะเหมือนแบบว่าส่งน้องถึงที่แล้วอะไรเงี้ยผมขอบคุณทุกแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้เลยใช่ผมขอบคุณทุกคนจริงๆมากๆครับผม